ว่ากินลาบงัวนำว่าซั่นลาบแดกจึงคือซ้ำบักใหญ่เพีย
โอ้
กินเหลียอยู่เหลียกินได้แม่จูใจซะมันเป็นน้อยๆจังซี่ดิเพียหลายเมื่อคืน
อืม มาแต่เหิง มาเฮ็ดหยังเกาะ
มากินลาบงัวนำ
ปาด
ใส่จ
ลูกหลานโง่ขึ้นหยังนี่ตะเปียงตะเงิน
เออ
ซื้อถ้าแบบแปดร้อยผู้ร้อยก็ได้เงินแต่ลูกไผ่เท่าตัว
โอ้
คือโง่แต่ท่านนี่ ปูก็พาไปนำกันตัว
โอ้
อืม
นั่นว่าเสียปูสิเสียผู้ใด
แม่นอยู่ปู่
ว่าพ่อรถปูกับสิรถไถนี่ไปหาลูกไผ่ลูกนั่นขาว
ปู่เน้นให้แน่ เนาะ อันปู่ตำตึงมื้องานบวงสรวงหกศูนย์สาม
โอ้เอาแต่ละคน อืม
หกศูนย์สามว่าซั่น
อืม
ออกตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยงวดนี้ดังเป็นพิเศษ <laughs> ผู้ใดก็ท่าแต่เจ้วอเจ้วอ
จ้าบอกเพิ่นมาเบิ่งแหน่ บอกเพิ่นเขามาเบิ่งมาส้มแหน่
ค่ะมื้อนี้
เอฟซีเขามาเบิ่งเด้อ
ก็สิมาเอาตัวเน้นเด้ เอฟ ซีกดไลค์กดแชร์ฝันดีบ่เจ้
จ้า ดี
เป็นตาถือกหลายบ่งวดนี่
ถือหลายฟันได้กินลาบงัวเมื่อคืน
ป๊าดกินลาบงัว
อื ม ฝันได้กินลาบงัวบ่เจ๊
คือคักแท้ฝันได้กินลาบงัวบาดนี้
อยู่ข้างบันบันไดข้างฟ้าประตูละ
อืมเจ้อ้อมก็มาเนาะค่ะ เจ้อ้อมมาไปเนาะมื้อนี้มาแล้วเนาะ
เออ
เจ้อ้อมก็มา
ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์สี่ ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์สี่ ปล่อยหกตัวเลยนาง
อืม
แต่ก่อนปล่อยสามตัวไว้แล้วให้ใส่สามเป็นหกตัวรางวัลที่หนึ่งล่ะ มันจะออกตัวนี้ล่ะ
ได้ฝันได้กินลาบงัว
โอ้
จ้ากินแล้วงัวบ่ขึ้นเบิดขึ้น
อืม ศูนย์แปดห้าเก้าศูนย์สี่นี่เนาะ
จ้า
ผู้ใดมาเฮ็ดนั่นตัวนั่นสิ
ได้กินลาบงัวทั้งคืนค่ะพี่น้องสำหรับเจ้วอ
ฝันดี เก้า ศูนย์สี่น่ะ
โอ้เห็นเห็นอยู่ไสแดง
แดงจึ่งครึ่งเลยบ่เจ๊
เออ
จึ่งครึ่งเจ้
แดกกิ๊กครึ่งก็เลยมาเอาแปดใส่ไปเออพระก้อนบอกสามตัววันนี้เลยบอกหกตัว
อืม อืม
อืม
ที่มันสามตัวหน้าตัวหลัง
ฮะ
ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์สี่
นั่นย่าปู่มาแล้ว
เก้าศูนย์สี่นะ
โอ้ ย่าปู่มาแล้ว
ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์สี่แล้วปูให้วางสิ
อื
ย่าปู่ให้ว่าจั่งซี้บ่
ม
จ้า
โอ้ อันนี้คือปู่หนองหาน
ก้อนให้แต่ก้อน จ้า ก้อนเพิ่นให้เก้าศูนย์สี่ก่อนป่านนี้เพิ่นเลยให้เลข มาอีกสามโตให้เอาศูนย์แปดห้าเก้าศูนย์สี่
อืม สามตัวแตกคืองวดที่แล้วบ่น้อปู่
โตอืม แตกข้อนี้แตก ฝันดี
ปู่สิได้ฟ้อนจักรอบงวดนี้ปู่สิฟ้อนบ่
ฝันว่าเขาเงินเอาทองมาให้ ฟ้อนปู่ก็สิเอาลาบงัวให้เพิ่นปู่ก็สิเฮ็ดผ้าให้เพิ่น หอให้เพิ่นก็สิฟ้อนคนืก็มาหลายหลาย
อ มขนคิงลุก
ปิดถนนพร้อมตัวคน
โอ
คนหลายเขาเต็มตีนหัวนี่
้
โอ้
งวดที่แล้วบอกว่ามีไผซื้อบ่ปู่
เอาเบิ่งเด้อ จ้า บอกไปคนก็บ่เสียปู่
อืม
งวดนี้เขา เขามาแล้วเหยียบมาแล้ว
งวดที่แล้วหกศูนย์สาม
จ้า
คนบ่เชื่อปู่
มันบ่เสียปู่ดอกมันปู่ก็ไป
แล้วแต่ดวงดอกเนาะปู่เนาะ
นั่นอืม
งวดนี้ปู่สิให้รวยจักงวดเนาะปู่
ยี่สิบหวดพุ่น
ป๊าด
เขามาสู่หวดสู่หวด
ให้ลูกปลดหนี้ปลดสินให้ลูกร่ำรวยนำเด้อ
ขึ้น จ้าร่ำรวยก็มาซื้อหน้าเขาเจ้าเนี่ยเขาจะขาย
โอ
สี่
้
สี่ล้าน สี่ล้านสี่หมื่นหน้าเนี่ยหลังนี่
อืม สิบ่ถือรางวัลที่หนึ่งพู้นว่าจั่งสิได้ซื้อที่บัดนี้
เอาพันที่หนึ่งโลมาซื้อเอาหลังบ้านเฮานี่เขามาขายนี่
ปู่ว่าให้ถูกให้มันได้ซื้อที่ว่าซั้น
จ้าที่ที่ที่หน้านี่เขาจะขายข้างหลังบ้าน
โอ้
นี่ล่ะ
จักไร่น้อปู่ทางหลังนี่
สิบสองไร่
สี่ล้าน
สิบสองไร่สี่ล้าน
โอ
สี่พัน้ มาประกาศขาย
เขาอ่อนเลยพี่น้องแพงหลายบาดนี้
แพงอันนี้ลูกซื้อเอาโลด
<laughs> ได้รางวัลที่หนึ่งพู้นแหล้วจั่งสิมีเงินซื้อเนาะปู่
ลูกซื้อเอาโลดเพราะมาซื้อเอา ถือว่าที่หนึ่งมาซื้อเอาโลด
อืม
ซื้อไว้โลดทิมไว้ เขาเทถนนออกไปทางพาไปทางพุ่น ถนนอยู่นี่หน่อยๆดอกทางหนาหน่อยๆเฮ็ดหน้า นี่ล่ะ ย่าปูเหยียบไปแล้วย่าปูมากินลาบงัวเมื่อคืน
โอ้มากินเมื่อคืนนี้แหละครับ
เออเบิดวันเบิดไข่มากินมากินเบิดขวด
มาใหม่
ลาบกินเบิดวันเบิดคืนซะกินคนมากินหลายหลายบ่แม่นกินถ้วยน้อยๆไอ้จ่อดิ
อืม
กินได้หลาย
ป๊าดกินดอกซ้ำบักใหญ่เป็นกะละมัง
คนกินคนกินอืมอืมซ้ำ เฮ็ดความบำรำอยากเฮ็ดกินนั่นล่ะ
เมื่อคืนปู่มากินลาบเป็นกะละมังฝันบ่ค่ะหรือจั่งใด
ฝันว่าฝันนอนฝันอยู่
อืม
ผู้เดียวนอนฝัน
ป๊าดมากินอยู่ไสน้อบาดนี้ปู่
กินอยู่เทิงเฮียนนั่นล่ะ
อ้าว บ้านเลขที่เท่าใดหั้นนี่
หนึ่งหาสี่หนึ่งหาสี่อ่ะที่เดียว
หนึ่งห้าสี
อื่ม มากินอีกเด้อเพราะว่าฝันกินเทิงเฮียนนั่นล่ะ
มันสิออกตัวใดน้อปู่บาดนี้จั่งได้กินลาบกันได้หลายนี่
เลยมากินตารางอีกอยู่ จักจังวะ กูก็เสี่ยงมึงอยู่ก็ว่าฝันก็ฝันอันสิถือใครได้ ของได้หยังเด้อได้กินลาบกินหยังกินเงินทองไหลมาเทมาเด้อ ก็เลยฝันวางซั่น
อืม
อืม
ฝัน
เก้า
ฝันดีดี
รางวัลที่หนึ่งตัวใดน้อปู่
แปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์สี่
โอ
แป้ ดศูนย์ห้า
หาดึงลอตเตอรี่ไว้เด้อผู้ใด้มัก
เกาศูนย์สี่เขาเปิดขายจองเอาโลด
เออ นั่นไปหาเลาะหามาปู่บ่เห็นพ่อโตเลย
จองเอาโลด ทางอื่นบ่เต็มดิทางอื่น
ทางเฮาเต็มเนาะปู่เนาะ
ทางอุดรเต็มหาก็บ่ได้
ไปรอลอตเตอรี่บ่มีเลยแปดศูนย์ห้าเก้าอิหยังเกาะ
พุ่น ทางหัวหิน
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่นี่ไปรอหาทั่วเมืองอุดรน่ะปู่เอ้ยเงียบปู่
ทางหัวหินเออ <laughs> ปู่ว่า
สองตัวสิออกตัวใดน้อปู่เอ้ย
สองตัวแปดหก
แปดหก
อืมฝันว่าเสียงแปดศูนย์แปดละพาหรือมาสโลกอดปูนี่ไหม กอดปู่ปู่ค่อยว่า
อื
พาเป็นแปดปู่เป็นหกแปดหกเลย
ม แปดหกนะคะ
เออแปดหกไปเสี่ยงเอารอเลยฟันกีลาบงัว
โอ
ลาบงัวแม่น
้
แปดหกละ
อืม
เก่งเก่ง จักสิบนหรือสิลางเนาะ
จริง
แปดศูนย์แปดเลขทั่วไปจุดไหม เพิ่นเลยว่าแปดหกปันปันว่าพาว่าโซโล่กอดอ้อหักหลาย
ๆพามากอดเจ้วอ
อืม เป็นว่ากอด ภาคเป็นแปดเจก็เป็นหกซะว่าแปดหก กับบ้านเลขที่นี่กันหนึ่งแปดหกลาวนี่เนี่ยทำไมอยู่นี่เข้าสบายอยู่เนี่ยบ้านเลขที่หลังเนี่ยหลังห่าง
อืม อา ครับ
หนึ่งแปดหก
ๆหนึ่งแปดหก ปูก็ซื้อแล้วละร้อยคู่ร้อยแล้วละ
โอ้ให้
หนึ่งศูนย์สี่ก็ได้
ให้ เอฟ ซี ซื้อจักบาทวะเนี่ย
หก หกศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ปูก็ซื้อ
อืม
สองร้อยคูณสองร้อย เอฟ ซี เสียพันคูณพันพอติหรือสองพันคูณสองพัน
โอ้เอฟ ซี เพิ่นซื้อหลายกว่าปู่
อืม
พันคูณพัน
พอมีรถเก๋งมาจะเอาหมื่นคูณหมื่นวะ
โอ
หัวนี่ถือเพิ่นสิซื้อรถให้
้หมื่นคูณหมื่น
เพิ่นสิซื้อโทรศัพท์ให้ ซื้อซอยให้เฮาเลยบ่ซื้อโทรศัพท์เพิ่นสิซื้อมาให้นะ
อืม
อย่ามันตัดกัน
อืม
อันซื้อไว้แล้วเพิ่นซื้อมาให้ก็สิเสียใจเฮาเลยบ่ซื้อเลย เฮาเก็บไว้ให้เพิ่น เอฟ ซีซื้อมาให้
ให้เพิ่นซื้อเนาะมาให้
จ้าเพิ่นซื้อมาให้เลยบ่ซื้อ
เพิ่นสิเสียใจคันเพิ่นถูกหลาย เพิ่นบ่นว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ
เออ บ่นว่าเพิ่นสิมาบินมาเอง
เจ้วอนี่บ่มีอย่างเดียวคือโทรศัพท์
มา จ้า
เป็นหยังจั่งบ่มีมันร้างบ่หรือจั่งใดหรือใช้บ่เป็น
นั่น มันห่างเจ้าของหลานเฮาบ่มีจักเที่ยดอกเพราะว่าเฮาโทรบ่เป็นเฮาเลยบ่อยากได้ โทรเป็นเฮาอยากได้อยู่
<laughs>
มาเรียนมาเฮ็ดก็บ่เป็น
โทรบ่เป็น
อีเอิ้นอีน้อยเฮ็ดเป็นเป็นโทรหาบ่รู้นะก็รู้จักฟังแต่นำเขา
อืม
นั่นล่ะก็เลย นครปฐมก็มาหาได้นาย
อืม
นครปฐมบินมาด่วนมานี่ เอาเงินให้พันหนึ่งกับสองร้อยพันสอง
ครับ
อืมเขาเจ้าถือเขาพวงมาไล่มาให้สองพวงกับสมโลหนึ่งกับแอปเปิลสองที่หน่วยจ้ะ
โอ้
มี
แสดงว่า เอฟ ซี มาหลายเนาะเจ๊เนาะ
ใช่สัก สกลนครก็เอาปลามาให้ ปลาเข้มเพียเพียร่างเพียร่าง ทั้งปลาเข้มทั้งขนมทั้งหมูกรอบผู้แก้วใส่ร่างมาเสียใส่เซอรี่มาส่ง
อืม โอ
มาเบิ่ง้
อืม อืม
ลูกหลานเอาไม่เป็นบ่ปู่
บอลูกหลานโง่ขึ้นยังไง ตะเปียงตะเงิน
เออ
<laughs>
ซื้อทะแบบแปดศูนย์ห้าอร่อยผู้ร้อยได้เงินแต่ลูกให้เท่าตัว
โอ้
คือโง่แต่ท่านนี่
แปดศูนย์ห้านะปู่เนาะ
โธ่
จ้า ปูกันพาไปน้ำกันตัว
โอ้
อืม
นั่นว่าเสียปูสิเสียผู้ใด
แมนอยู่ปู่
ว่าพ่อรถปูกับสิรถไถนี่ไปหาลูกไผ่ลูกนั่นสาว้ซื้อ
ปูเน้นให้แล วพี่น้อง
นั่น
แปดศูนย์ห้านะครับตัวเน้นเลยนะ
นั่น
โตบังโตบัง
ครับผม อ
เออแปดืศูนย์ห้า
ม
อา
แปดศูนย์ห้ากลับกันหัน
กลับกัน
ในหันละอืม
กลับไปกลับมา
แปด ห้าศูนย์นะถือว่าแมนอยู่ติหน้าแปดศูนย์ห้าแปดสามศูนย์
โอ
อืม
มันจะมาเลขที่ที่ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย
้
โอ้
อยู่ใกล้ๆกันนั่นละ
อืม
เนี่ยมันได้แล้วบัดนี้
ได้คักได้แน่เนาะบัดนี้
คันเก้าศูนย์สี่มันเต็มก็เอาแปดศูนย์ห้าตัว
อืม
อยู่ในนี่ตัว
โอ
เพิ่นให้มาแล้วว่า
้
เป็นเลขบัง
ที่เพิ่นบังไว้
อืม
เพิ่นแล้วมาระเบิดออกคุณจ้ะ
เฮ้ย
อา
ระเบิดบอกลูกบอกเต้าช่วงนั้นบ่ได้บอกเขานี่
โอ
โอ
บ่บอกเขาบ่ได้
้
้
ศูนย์บอกเขา
โอ้ไม่ได้ศูนย์บอกเขา
บ่ศูนย์บอกแต่โตว่าโตเสียเงินหลาย
บ่ได้ศูนย์บอกเขา
เออ
อืม
ทั้งที่แจ้งลูกไผ่ทั้งแม่ยายมายืมเงินตัวนี้เนี่ย
อ้าว
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ยขนคิงลูก
แม่ยาก็สิมาอยากยืมลูกไผ่ว่าลูกไผ่มีเงิน
ปู่เอ้ยแปดศูนย์ห้านี่เจ๋งๆ
อ้าว
เจ๋งเจ๋งเนี่ยปูเหยียบไปแล้วนี่แปด
แม่นบ่ปู่ แม่นบ่นี่อันลูกถือไว้นี่ปู่
ใช่ล่ะแปดศูนย์ห้า
ปู่มาอีกแล้ว พี่น้องปู่มาอีกแล้ว
เก้าศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่คนเพิ่นถือหลายเพิ่นอะหลายหลายผลเงินทองเลย